Handheld ของ Sennheiser ถือว่ามีความเป็นตัวของตัวเองสูง แล้วก็ ใครที่ใช้ไมโครโฟน Sennheiser จะรู้ทันทีเลยนะครับ ว่าตัวที่คนที่ถืออยู่บนเวทีเนี่ยกำลังใช้ยี่ห้อนี้อยู่ นั่นคือเรื่องของเสาอากาศที่เราเรียกว่า หาง shark fin คู่นี้แยกออกได้ เหตุผลเพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถที่จะเลือก นะครับเลือกรัศมีในการใช้ว่าไม่ว่าจะเป็น cardioid supercardioid หรืออะไรนะครับให้เลือกใช้งานโดยนะครับเราดูความเนียบของงานข้างในเนี่ย จะค่อนข้างเนียบมากเลยนะครับเมื่อเราหมุนตัวนี้ออกมาสิ่งที่เราจะพบเจอก็คือ cover ซึ่งป้องกันแบตเตอรี่ชั้นหนึ่ง ครับเราก็จะมาดูในส่วนของที่เป็นจอ LCD ซึ่งถือว่าเป็นส่วนสำคัญต่อผู้ใช้งาน จะมีปุ่มตรงนี้ เราเรียกว่าเป็น jog dial เช่นกันเป็นตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้โดยใช้นิ้วชี้นะครับ ในการกดนะครับกดแล้วก็ผลักเดินหน้าหรือว่าผลักถอยหลังสังเกตว่าหน้าจอก็จะเลื่อนไปนะครับเมื่อเราต้องการ คำสั่งเมื่อเราได้คำสั่งที่เราต้องการปุ๊บเราก็จะกดปุ่มนี้นะครับกดลงไปเบาๆนะครับก็เทียบเท่ากับ enter หรือว่า confirm คำสั่งยืนยันคำสั่งดังนั้นเมื่อเราได้คำสั่งที่ต้องการเสร็จปุ๊บตัวนี้สามารถที่จะหมุน เพื่อปิดปุ่ม jog dial ได้ใครก็ไปทำอะไรมันไม่ได้ เรามาดูภาพรวมก่อนของ body pack ตัวนี้สายอากาศนี่ประมาณนิ้วกลางผมนะครับดังนั้นเสาอากาศก็จะเป็นแบบที่โยกไปโยกมาได้ไม่บิดงอนะครับแล้วก็ไม่หักง่ายนะครับเมื่อเรากดเบาๆเข้ามา แน่นอนครับ 2A แบบ alkaline สวิตช์ตัวนี้จะเป็น on off นะครับ on off ตัวนี้ให้กดค้างเอาไว้เบาๆก็จะติดขึ้นมานะครับหน้าจอ LCD ติด พอหน้าจอ LCD ติดปุ๊บเหมือนเดิมครับเราต้องการเลื่อนอะไรเราก็ไปใช้ตัวนี้เป็น คำสั่งแต่ตัว body pack จะไม่มี jog dial แต่ใช้เป็นการกดปุ่ม cursor เลื่อนขึ้นเลื่อนลงตามที่ต้องการ สำหรับหน้าจอของ ตัว receiver EM 2050 นะครับเราจะมาดูเป็นส่วนๆกันไปเริ่มจากด้านนี้ไปสู่ด้านนี้นะครับด้านนี้จะเห็นว่าเขียนว่า RF นะครับ RF ในที่นี้หมายถึง ความแรงของ radio frequency นะครับมันจะแสดงความแรงถ้าเกิดความแรงสูงสุดถึงตรงนี้เนี่ยแสดงว่าเครื่องรับและเครื่องส่งกำลังสื่อสารกันได้ดีสัญญาณเต็มที่นะครับถ้าความแรงลดลงนะครับถ้าเอา มีปัญหามันก็ความแรงก็จะลดลงไปทำให้ผู้ใช้งานสามารถทราบถึงความแรงความเบาได้ในขณะที่ AF นะครับเป็น audio นะครับเป็น audio บอกถึงความดังเบาของสัญญาณของสัญญาณเสียงโดยสเกลจะเป็นตั้งแต่ลบ40 dB ไปจนถึง0 dB ถ้าถึง0 dB สุดก็ได้ความแรงสูงสุดแล้วก็จะเข้าสู่ในส่วนที่เขียนว่า peak นะครับ แล้วก็เราก็สามารถเช็คความดังเบาของสัญญาณเสียงได้ ในส่วนตัวต่อไปก็คือ B channel นะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของที่บอกว่าเป็นส่วนของแบงค์นะครับแบงค์ก็คือ ตัวเก็บ กลุ่มความถี่มีแบงค์ต่างๆให้เลือกหลายแบงค์แล้วในแต่ละแบงค์ก็ได้ถึง 64 ชุดต่างหากด้วยก็ช่วยให้ ผู้ใช้งานสามารถที่จะตกแต่งไม่ใช่ตกแต่งก็คือออกแบบนะครับออกแบบการใช้ wireless microphone จำนวนมากๆได้ ในส่วนที่เป็น 2050 นี่ก็เป็นชื่อซีรีส์ของตัว receiver ตัวนี้นะครับในขณะที่ตัวล่างตัวกลางใหญ่สุดเลย 85.62 857.625 เมกะเฮิรตซ์นี่ก็กำลังบอกว่าความถี่ที่เรากำลังใช้อยู่ระหว่างตัว transmitter และตัว receiver นะครับก็ผู้ใช้งานก็จะเห็น ตัวนี้จะเป็นที่น่าสนใจคือมี EQ ให้ 4 รูปแบบนะครับโดยเป็นรูปเส้นตรงหมายความว่า EQ ยังไม่ได้ถูกใช้งานนะครับถ้าเป็น EQ ที่ให้จะเป็นลักษณะที่เราเรียกว่าเป็นฟิลเตอร์นะครับเป็น low cut high cut filter นะครับซึ่งก็เลือกได้ 4 รูปแบบรวม ตัวด้านข้างที่มี อักษรแล้วก็ตัวเลขที่เขียน SK 2000 คือตัวที่ผมกำลังใช้พูดอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นตัว Body Pack รุ่น SK 2000 Receiver ตัวนี้จะฉลาดไม่ว่าเราจะใช้ handheld รุ่นอะไรมันจะโชว์ที่ตรงนี้ให้เราเห็นดังนั้นข้อดีก็คือในกรณีที่เราใช้ wireless microphone ในงานเช่นงานละครก็ดีหรืองานคอนเสิร์ตที่มีนักร้องมากมายใช้ wireless เยอะเป็น10 10ตัวเนี่ยหรือว่า10ตัวก็ดี ผู้ใช้งานจะเห็นทันทีเลยว่าตัวไหนถูกใช้งานอยู่เป็นเบอร์อะไรรุ่นอะไรนะครับจะได้ลดการ สับสนนะครับในขณะเดียวกันตัวข้างล่างก็จะเป็นตัวเรื่องของความแรงเบาสัญญาณ พร้อมด้วยตัวนี้นะครับโชว์แบตเตอรี่ว่าแบตเตอรี่เหลือให้ใช้งานของตัว transmitter นะครับ เหลือมากน้อยอีกแค่ไหน สำหรับหน้าจอ LCD นะครับก็แสดงผลเห็นชัดเจนไฟสว่างตัวหนังสือดูชัดนะครับด้านนี้นะครับจะเป็น AF บอกถึงความแรงของสัญญาณ audio ที่เข้ามารวมถึงภาพเสาอากาศนะครับ ซึ่งจะเป็นไฟมันจะค่อยๆจางหายไปเพื่อเป็นการ save แบตเตอรี่นะครับเสาอากาศก็แสดงความแรงแล้วก็แบตเตอรี่นะครับกำลังของแบตเตอรี่รวมถึงชื่อรุ่นแล้วก็ย่านความถี่นะครับสำหรับหน้าจอของตัว SK 2000 หรือ Body Pack ก็ไม่ต่างจากตัวที่เป็น Handheld นะครับหน้าจอก็จะแสดงผลคล้ายๆกันวิธีปรับก็จะมีอย่างที่ผมบอกมี cursor นะครับ แทน jog dial แล้วก็มีตัว set ตัวนี้ก็จะเป็นตัว confirm คำสั่งนะครับ sync ระหว่างตัว transmitter และตัว receiver นะครับซึ่งใช้เวลารวดเร็วมาก ในกรณีที่เราสั่งค่าความถี่อะไรไว้ในนี้เราเลือกแล้วเราชอบนะครับปุ๊บเราจะให้เอาด้านที่เป็นตัว รับแสงตรงนี้เนี่ยไปประกบ หน้าจอ อย่าห่างมากนะครับห่างแบบนี้ไม่เอานะครับให้อยู่ใกล้ๆกันนะครับยิ่งใกล้ยิ่งดีดังนั้นเนี่ยเมื่อเรากดเข้าไปกดซิงค์ปุ๊บถ้ามันรับสื่อสารซึ่งกันและกันแล้วมันจะมีเครื่องหมายถูกเกิดขึ้นตรงนี้ นะครับ พอได้เสร็จปุ๊บเครื่องหมายถูกจะขึ้นเมื่อสักครู่นี้ใช้เวลาเร็วมากหลังจากนั้นเราก็จะสามารถใช้ไมโครโฟนได้ตามปกติ